สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan ผมคนอีสานอีกรอบนะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามช่องของผมใหม่นะครับ ว่าจะพูดเรื่องของคนอีสานก็พูดเรื่องอื่นไปเรื่อยเปื่อย ไปตามการเดินทางนะครับ วันนี้ผมอยู่จังหวัดพิษณุโลก ชงกาแฟก่อนนะครับ ผมมาทำงานนะไม่ได้มาเที่ยวนะครับเวลา แต่ก็ถือโอกาสเที่ยวไปด้วยในตัว ก็ <coughs> งานของผมคือการเดินทาง ผมเป็นทนายความนะครับ แต่ไม่อยากจะคุยเรื่องกฎหมายก็คุยเรื่องทั่วๆไป พอคุยเรื่องกฎหมายแล้วมันต้องมี ให้รายละเอียดเยอะพอสมควรพูดไปผิดๆถูกๆพูดไปขาดตกบกพร่อง ก็จะพากันจำไปผิดๆใช้ผิดๆแล้วก็ เอาไปทะเลาะทุ่มเถียงกันแบบผิดๆนะก็ไม่เลยไม่อยากจะพูดนะครับ ทีนี้ ในฐานะที่เป็นคนอีสานเนาะเป็นคนเว้าลาวพูดภาษาลาวดั้งเดิมเป็นคน บรรพบุรุษเนี่ย มาจากจังหวัดศรีสะเกษครับย้ายมาอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่คุณยายจริงๆก็เป็นคนลาวเป็นคนมาจากจังหวัดเวียงจันทน์ คือคุณแม่เล่าให้ฟัง ที่ผม มั่นใจว่า หรือเชื่อว่าคุณยายผมเป็นคนมาจากจังหวัด แขวงเวียงจันทน์จริงๆนั้นก็ คือวันนั้นผมไปดูคลิปของช่องสกายไลน์ เขาก็มาพูดเขาก็เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะใกล้ๆบ้านผมผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์เขามาพูดถึงสำเนียงดั้งเดิมของ คน เมืองเวียงจันทน์หรือแขวงเวียงจันทน์นะครับว่าจะพูด สระเอือ เป็นสระเอียอย่างมะเขือ ก็เป็นมะเขียนะครับ เนื้อก็เป็นเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยครับคือมันจะ ทีนี้สมัยผมเป็นเด็กเนาะ คุณยายก็พูดแบบนี้เลยครับแก๊งเนี่ยบักเขียอย่างเงี้ยสินะครับ ผมก็ สำหรับคุณยายนะคุณยายผมก็เติบโตมากับ คุณยายเหมือนกัน เวลาคุณยายมาเนี่ยมาเยี่ยมบ้านที่มาเยี่ยมบ้านผมเนี่ยเราจะมีความสุขมากเล่นกับคุณยายคุณยายเป็นคนใจดีนะ ก็จะนิสัย คนลาวคนอีสานทั่วไปน่าจะใจดี แต่ผมทุกวันนี้ไม่ทราบว่า คนลาวที่ประเทศลาวฝั่งนู้นเป็นยังไงเห็นข่าวมีดราม่ากันเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวจนผมยังไม่กล้าไปเลยเนี่ย ผมทำพาสปอร์ตไว้แล้วว่าจะไปเที่ยวเวียงจันทน์เที่ยวหลวงพระบางสักหน่อยก็ไม่กล้าไปเลย คุณยายของผมนี่ก็อายุยืนพอสมควรแล้วท่านก็จากไปแบบไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะนอนหลับไปเฉยๆตอนนั้นผมอายุประมาณ16เรียนม.4 ก็ ช่วงที่คุณยายเสียชีวิตก็เป็นช่วงสอบพอดี ก็เลยไม่ได้ไปร่วมงานศพคุณยายนะครับ ทีนี้ <coughs> ผมจะมาพูดถึง เมื่อวานนะครับ ผม เข้ามาที่พักก็เห็นมีรายการกีฬา เป็นวอลเลย์บอลหญิง ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามนะเป็น เขาเรียกคู่ชิงชนะเลิศ ในระดับ สัปดาห์หรือเปล่าครับ เขาเรียกว่า วอลเลย์บอลลีกนะฮะเป็นรายการยูโรเค้ก วีลีกอาเซียนปี 2024 หรือ 2567 นะครับเมื่อวาน แข่งที่ประเทศเวียดนาม ก็ทีมชาติไทยก็ลงแข่งนะ เซตแรก ทีมชาติไทยชนะไป เซต2เซต3ทีมเวียดนามชนะ นี่เซต4มาทีมชาติไทยชนะแล้วก็เซต5ทีมชาติไทยชนะนะ ก็ทีมชาติไทยก็ได้แชมป์คือได้แชมป์มาทุกผมเห็น ในทีวีในผู้ประกาศก็ทีวีเขาบอกว่าทีมไทยได้แชมป์มา ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะฮะก็อาทิตย์นี้ก็ได้แชมป์อีกแต่ว่า คือการเข้าชิงเนี่ยก็จะได้ชิงกับเวียดนามตลอดนะทีนี้มันก็ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ผม ตั้งแต่ผมรู้จักเวียดนามเนี่ยก็รู้จักในฐานะที่ว่า ที่รู้จักดีที่สุดนะครับ คือ สงครามเวียดนาม สงครามเวียดนามแล้วก็ ความเป็น คนจะเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเราก็ถูกปลูกฝังมาให้รู้สึกไม่ค่อยดีกับ คนยวนหรือ คนยวนคนแกวคนเวียดนามเท่าไหร่นะครับจะสอนให้พอๆกับรู้สึกกับจีนนะฮะ แต่ว่า เกลียดไหมก็ไม่ได้เกลียดนะไม่ได้เกลียดแต่ว่ารู้สึกกลัวเขาปลูกฝังว่า เป็นยังไง เป็นคนที่ ใจไม่ค่อยดีนะฮะใจไม่ค่อยดีไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันทำให้เรากลัวนะกลัวคน เหมือน พูดไม่ออกพูดไม่ถูกนะกลัวเพราะอะไรสมัยเป็นเด็กนะฮะ นี่พอมาถึง ตอนนี้เลยเนี่ยเวลาผมดู YouTube เนี่ยนะฮะ ก็จะมีช่อง YouTube ที่เขาชอบเขาเรียกว่าช่องพวก ทำ YouTube เป็นดราม่าอย่างเงี้ยนะฮะก็จะพูดถึง คนเวียดนามนะ อยากจะแซงไทยไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะครับ กีฬาเศรษฐกิจ ก็คงจะแค่2เรื่องเนี่ยนะเขาก็จะพูดกันว่า ใกล้จะแซงไทยแล้วอีก ไม่กี่ปีก็จะแซงไทยนะ คือก็เป็นเรื่องของ การปลูกฝังหรือว่าความทะเยอทะยานระดับ ประเทศนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่พยายามจะพัฒนาประเทศตัวเอง ไม่ว่าใคร แต่ คือตั้งแต่ผมเกิดมานะครับผมไม่เคยเห็นประเทศไทยตั้งเป้าว่าจะแซงประเทศนั้นประเทศนี้ มีแต่พูดว่า เดี๋ยววันปีหน้านะประเทศเราจะต้อง ทำอันนั้นให้ได้ประเทศเราจะต้องทำอันนี้ให้ได้แต่ของไทยเนี่ยจะเน้นไปที่นี่นะครับเน้นไปที่ด้านการศึกษา กับการสาธารณสุข เด็กไทยจะต้อง เรียน ได้เรียนระดับนี้เด็กไทยจะต้องได้เรียนระดับนี้ มีอาหารการกินอย่างเงี้ยนะครับแล้วการสาธารณสุขทุกคนจะต้องได้รับการ ศึกได้รับการรักษาอย่างมีคุณภาพเลยไทยจะเน้นไป สองด้านเนี่ยนะครับที่พูดกันนะ ไม่ค่อยไปพูดถึงเรื่องรายได้นะครับเรื่องอีกอย่างก็คือ การพูดถึงเรื่องรายได้ของคนไทยเนี่ย นะถ้าพอเราพูดกันถามว่าคุณเงินเดือนเท่าไหร่ผม เงินเดือนเท่านี้นะคุณเงินเดือนเท่าไหร่คุณอะไรอันนี้มัน ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาไม่พูดกันนะเสียมารยาทนะ คนไทยจะแม้จะอายุ ไม่ใช่แม้จะเงินเดือนมากเงินเดือนน้อยคุยกันก็จะไม่พูดกันเรื่องนี้ ทีนี้มันตั้งคำถามว่าทำไม ผมตั้งคำถามว่าทำไมคนเวียดนามคิดอยากจะ แซงประเทศไทยหรือว่าอยากจะมีอะไรที่มันเหนือกว่าประเทศไทยให้ได้เนี่ย นะ ก็อาจจะเป็นว่าในอาเซียนนะฮะในอาเซียน ก็เหลือแค่ไทยสิงคโปร์มาเลเซียไทยเวียดนามนะที่ยังถือว่าเป็น เขาเรียกว่าประเทศ กำลังพัฒนาเนาะแต่สิงคโปร์เขาพัฒนาไปแล้วแต่เขาก็มีรายได้สูงนะ ทีนี้การจะแซงกันเนี่ยมันทำให้ รู้สึกไม่ค่อยดีเนาะ มันเป็นอาเซียนด้วยกันมันก็น่าจะพัฒนาไปร่วมกันนะครับแล้วก็ เมื่อวานที่ผมดูบรรยากาศการแข่งขัน กีฬา ถึงจะเป็นเขาว่า กีฬาลีกนะครับใช้แค่4ประเทศอาเซียนมาแข่งขันกัน แต่ก็รู้สึกว่าบรรยากาศของ ความอยากได้ชัยชนะนะฮะความอยากได้ชัยชนะของนักกีฬาเวียดนามมีสูงมากนะครับแล้วก็ความคาดหวัง ของกองเชียร์ชาวเวียดนามซึ่งเข้ามาเต็มสนามเนี่ย สูงมากทั้งที่มันก็คือ มันเป็นผมไม่แน่ใจว่าลีกระดับนี้เนี่ย เขาเรียกอะไรนะ VNL หรือว่าระดับโลกเขารับรองคะแนนหรือเปล่านะฮะแต่รู้สึกว่า เขามีความอยากจะชนะไทยมากถ้าชนะไทยได้ผมเคยดูนะน่าจะเป็นวอลเลย์บอลซีเกมนี่แหละผู้หญิงเนี่ยตั้งแต่ยุคโน้น ยุควรรณาบัวแก้วยุคปลื้มจิต อินขาวถิ่นขาวเลยนะฮะ โอ้ทีมชาติเวียดนามชนะ ทีมชาติไทย1เซตนี้ ดีใจวิ่งออกนอกสนามยิ่งกว่าก็เอ้าคนพูดจนผู้บรรยายบอกโอ้ดีใจเหมือนได้แชมป์เลยอะไรเงี้ยนะ แต่ก็ตั้งแต่ผมดูมานะตั้งแต่ผมดูมาก็พอจะมีทีมฟุตบอลชายไทยนะที่บางครั้งเราก็แพ้เวียดนามนะแต่ก็ไม่บ่อยเท่าไหร่แล้วก็ ทีมวอลเลย์บอลหญิงนะครับยังไม่เคยแพ้นะฮะก็ถือว่าของเราก็ไประดับโลกแล้วนะระดับ VNL อย่างเงี้ยนะครับ ก็ สำหรับความทรงจำที่ไม่ดีสำหรับชาวเวียดนามนะอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าในยุคสงครามเวียดนามประเทศไทยก็เป็น ฐานทัพ ให้กับ สหรัฐอเมริกา เพื่อไป รบช่วยเวียดนาม ตอนนั้นเป็นเวียดนามเหนือนะเวียดนามเหนือเป็นฝ่าย ประชาธิปไตยเดี๋ยวจำสับสนกันผมเกาหลีใต้เป็นประชาธิปไตยเกาหลีเหนือเป็น คอมมิวนิสต์ น่าจะเป็นเกาหลีเวียดนามเหนือเป็นประชาธิปไตยเวียดนามใต้เป็นคอมมิวนิสต์นะฮะอันนี้ถ้าผมพูดผิดก็แนะนำมาได้นะครับ มันก็เกิดจากตรงนี้ครับเพราะว่า เครื่องบินที่มันไปทิ้งระเบิดใส่ เวียดนามตอนนั้นมันก็บินไปจากบ้านเราเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้นะ ก็ทั้ง สนามบินที่ แต่ตอนนี้คือมันหมดยุคไปแล้วทีนี้ มันก็แปลกนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะ คนเวียดนามเนี่ยไปอยู่ที่อเมริกาเยอะแยะเลยนะฮะ อยู่ในบ้านเราก็เยอะแยะไปอยู่ที่อเมริกา บางคนก็คือถ้าคนในประเทศเนี่ยนะถ้าคนเวียดนามในประเทศเนี่ย ก็คงจะมีแนวคิด ต่อต้าน รู้สึกไม่ดีกับอเมริกาอยู่แล้วแต่ผมก็เห็นรับการลงทุนจาก เกาหลีใต้อยู่นะซึ่งมันก็เกาหลีใต้ก็มาจากใครครับก็อเมริกานี่แหละนะฮะ มันก็เลยย้อนค่อนข้างจะย้อนแย้งนะครับกับที่ว่าต่อต้านไทยแต่ว่า ไปยอมรับการลงทุนจากเกาหลีใต้ซึ่งเป็นพันธมิตรกับอเมริกาเหมือนกันนะ ปฏิเสธไม่ได้นะว่าเกาหลีใต้ไต้หวัน นะ มีสภาพเศรษฐกิจที่ดีมีรายได้ที่ดีมีเทคโนโลยีที่ดี ทุกวันนี้เขาพ่อมาจากอเมริกาเนี่ยนะครับแต่ว่าคนเวียดนามกลับรู้สึก เหมือนกับเฉยๆนะเฉยๆกับประเทศเราเนี่ยนะครับ แต่ก็แปลก ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือ ลาวกัมพูชานะฮะ เนี่ยค่อนข้างจะ รู้สึกไม่ดีกับ ประเทศไทยเท่าไหร่ก็ น่าจะปรับเปลี่ยนทัศนคติกันได้นะทั้งที่คน ลาวกัมพูชา เวียดนามก็มาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยก็เยอะนะฮะอันนี้เป็นทัศนคติส่วนรวมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของผมวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้เดี๋ยวต้องไปทำงานก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ